เอาครับผม ก็ได้เวลาพักเนาะเดี๋ยวผมจะ มาเว้าให้ ฟังอีกปัญหา หลายๆอย่างมัน ช่วงนี้พากันทำงานก็บ่ค่อยพากันได้เงินเนาะตามที่ผมเบิ่ง คนทักมาของานนี่ก็ โอ้งานตั้งแต่ค่ารถซื่อๆหมู่เจ้าก็สิ พากันจ่ายกันบ่ไหวแล้วแล้วทีนี้ก็ อยู่ของเก่าก็บ่มีงานเฮ็ด มากับสายงานใดสายงานหมู่เจ้าบ่รับผิดชอบหมู่เจ้าบ่ผู้ละ 15,000 17,000นี่ พวกนี้ก็โอ้ยอยากได้ตั้งแต่เงินเขา 8,000 9,000 10,000นี่มันก็ถือว่าแพงแล้วต่อคนน่ะ แต่คนหลงเชื่อก็ คือยังเว้าไปยังผมบอกไปจั่งซี้ก็ว่า ตั๋วย้านตายแต่ เอาเงินติ ค่างานค่ารถจั่งซี้ 8,000จั่งซี้ก็ยังผมบอกว่า 8,000 ผู้ใดสิไปก็ไปเด้อครับผมคุยงานให้ดีแล้วละเอียดเต็มที่แล้ว จ่ายหน้างานพู้นก็ได้จั่งซี้ บ่มีผู้ไปดอก ว่าตั๋วเอาเงินใครแน่ตั้งแต่อันซุมมัน 15,000 17,000อะเนาะ งานเขาคือสิดี บัดสุดท้ายแล้วเป็นจั่งใดไปฮอด บ่อยากพากย์ นี่แหละ เชื่อแต่เขา เอาแต่อั่น <coughs> ความคิดที่ว่างานแพงมันสิดี ฝากให้คิดครับผม ครับ มาแนะนำครับผมเรื่องงานคู่ผัวเมียเนาะ ก็ให้เข้าใจกันนะครับว่างานคู่ผัวเมียนี่บางที เมียบ่มีงานนะครับได้เฮ็ดงานแต่ผัว เดือนหนึ่งอาจสิได้เฮ็ดจัก10มื้อจั่งซี้เนาะผู้เป็นเมีย แต่ว่างานผัวน่ะมีเฮ็ดซุมื้อ บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจตรงนี้ครับผมพวกงานอาร์ไบต์งานสวนนี่เนาะ ถ้างานผู้หญิงมันบ่ค่อยมีจั่งซี้เพิ่นก็ให้หยุดเนาะบัดนี้ก็ เอาแล้วบัดนี้มีความคิดอะ อยากหางานหม้องใหม่ที่มันได้เฮ็ดนำกัน มันซุหม้องครับผมซุหม้องเลยผมบอกเลยซุหม้องอยู่ไต้หวันนี่ซุหม้อง บ่มีดอกว่าเจ้าสิได้เฮ็ดงานค้ำกันทุกมื้อเป็นเดือน บ่มีครับ แต่ผู้ชายมีแน่นอนครับผมกล้าการันตีเลยเจ้าลงไสเจ้าได้เฮ็ดเบิดงานผู้ชาย เฮ็ดซุมื้อก็ได้จนเจ้า ร้องขอหาวันหยุดพู้นล่ะ แต่ผู้หญิงนี่บ่ต้องร้องขอครับเถ้าแก่สั่งเลย ฉันไม่มีงานให้คุณทำสำหรับผู้หญิง เพิ่นสิบอกโลดดอก นอนแล้วเจ้าบาดนี้ ผัวเฮ็ดงาน มันก็ต้องยอมรับได้ครับผม ในส่วนนี้เนาะ คันว่าไปเก็บหมากไม้ เก็บนั่นเก็บนี่จั่งซี้ไปก็คือกันครับผม เก็บหมากไม้ 15 มื้อ 20 มื้อเบิดจั่งซี้ หมู่เจ้าก็ต้องซื้องานใหม่อีกล่ะ แต่อยู่งานสวนก็เฮ็ดแหน่หยุดแหน่ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ บางเทื่อผู้ชายก็ได้หยุดคือกัน ว่างานมันบ่ค่อยหลาย แต่มันก็อยู่หม่องเก่า เราก็อยู่ไปเรื่อยๆ มันบ่มีหรอกครับ หม่องสบายสบาย ทำงานได้เงินหลายๆ บ่มี หายาก สู้เอาทนเอาล่ะครับผม มาแล้ว ก็หยุดก็หยุด ทำก็ทำนะครับ ก็เข้าใจอยู่ครับเรื่องค่าใช้จ่าย ซุคนมันมีหลายเบิดล่ะ ภาระ มาแล้วก็สู้เอาครับ